สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องทำไมพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทร์ ถึงถูกถอดพระยศ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม พระองค์ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมเหตุการณ์กบฏพระยาทรงสุรเดช ซึ่งเจ้านายหลายพระองค์ถูกกล่าวหาว่าสมคบคิดกับฝ่ายกบฏ รวมถึงเสด็จในกรม หรือพระองค์เจ้ารังสิตประยูรศักดิ์กรมขุนชัยนาทนเรนทร์ สมเด็จกรมพระยาชัยนาททรงถูกจับที่ลำปางขณะประทับอยู่กับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชในข้อหาร่วมก่อกบฏ ในการจับกุมครั้งนั้น คุณชายคึกฤทธิ์ได้บันทึกไว้ว่า ตั้งแต่เวลาที่นายตำรวจเข้าไปจับและเชิญเสด็จตลอดถึงเวลาที่เสด็จขึ้นรถด่วนไปในห้องมีเจ้าพนักงานตำรวจยืนคุมหัวท้าย เสด็จในกรมหรือกรมขุนชัยนาทนเรนทร์มิได้มีอาการผิดปกติหรือสะทกสะท้านแม้แต่น้อย คำว่าขัตติยมานะ นั้นผู้เขียนเคยได้ยินคนพูดกันมาบ่อยครั้งและตีความกันมาบ่อยครั้ง แต่ผู้เขียน ได้เห็นขัตติยมานะของจริงกันก็ในครั้งนี้ แต่ผู้เขียนได้ยินขัตติยมานะของจริงก็ในครั้งนั้นครั้งเดียว พระองค์ถูกนำไปขังที่สถานีตำรวจพระราชวัง และส่งตัวไปยังเรือนจำคลองเปรม ต่อมาทรงย้ายพระองค์ไปจำคุกที่เรือนจำบางขวาง และทรงถอดพระอิสริยยศลงเป็น นักโทษชายรังสิตประยูร รังสิต ณ อยุธยา แม้ข้อเท็จจริงต่อมาจะปรากฏว่าพระองค์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกิจการบ้านเมือง แต่ก็ไม่ทำให้ความหวาดระแวงแคลงใจในรัฐบาลหมดไป อันเนื่องมาจาก การที่พระองค์เป็น ที่เคารพรักของคนทั่วไปอย่างกว้างขวาง ทำให้รัฐบาลทั้งหมดระแวงไปว่าจะทรงมีอันตรายกับความมั่นคงของรัฐ ซึ่งเหตุผลดังกล่าว ที่รัฐบาลสมัยนั้นตั้งขึ้นเป็นข้อครหาต่อพระองค์และคนอื่นๆทำให้ กรมพระยาชัยนาทถูกตั้งข้อหาคิด กบฏล้มล้างรัฐบาลอีกรอบ และในที่สุดศาลพิเศษได้ตัดสินประหารชีวิตกรมพระยาชัยนาท แต่ลดโทษหนึ่งในสามคงจำคุกตลอดชีวิต และถูกถอดถอนฐานันดร ลงมาเป็นนักโทษชายรังสิต สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทร์ทรงถูกกลั่นแกล้งใส่ความด้วยข้อหาที่ร้ายแรง และต้องรับโทษที่พระองค์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแม้แต่น้อย จากผู้มีอำนาจในบ้านเมืองขณะนั้น ช่างเป็นที่น่าสุดแสนอัปยศเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทย พระองค์เคยปรารภไว้หลายครั้งเมื่อขณะถูกจองจำในเรือนจำบางขวางว่า ถ้าฉันเป็นคนเหิมเห่อต้องการอำนาจธุระอะไรเล่าฉันจะไปเชิญพระปกเกล้าเป็นกษัตริย์อีก คิดกบฏต่อหลานของฉัน ซึ่งฉันได้เลี้ยงดูมา เพื่อเอาไปคืนพระปกเกล้า ซึ่งทรงเบื่อหน่ายเพราะไม่ได้จน ต้องสละเช่นนี้น่ะเหมาะงามได้อย่างไร ทำไมหนอรัฐบาลหลายรัฐบาลแล้ว จึงไม่ยอมเข้าใจว่าฉันไม่ได้มีความทะเยอทะยานในเรื่องอำนาจ วาสนา ฉันต้องการอยู่ลำพังอย่างสามัญชนทั้งหลาย ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ตรงกับสมัยรัฐบาลในขวังอภัยวงศ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาชัยนาทนเรนทร์ จึงได้รับการคืนพระอิสริยยศและพ้นจากข้อกล่าวหาทั้งปวง